สวัสดีนะคะเพื่อนๆค่ะเช้านี้เมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ มาเลาะชมบรรยากาศนะคะ โครงการบ้านท่าลานนะคะ โครงการโอท็อปนะคะ ก็ ยังไม่เปิด ดำเนินการนะคะโหดอกไม้สวยนะคะซูมหน่อยนะคะ ก็บรรยากาศยามเช้านะคะ สดชื่นนะคะ ที่สวนย่อมนะคะ สวนย่อมของ ลุงนึกนะคะเพื่อนๆค่ะ สวนย่อมลุงนึก ก็เรือเก่าเรือโบราณนะคะ ก็เป็นเรือเก่าที่ใช้งานในสมัยก่อนนะคะ อันนี้ก็สภาพยังใช้งานได้เลยนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ช่วงนี้เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้กันแล้วเนาะ <laughs> เปลี่ยนไปหมดแล้วนะคะ ก็แพเก่า แพเก่าร้านอาหารนะคะ ก็ยังอนุรักษ์ไว้นะคะ ก็ใช้งานไม่ได้แล้ว แต่ก็มาจอดไว้นะคะ ก็เป็นเรือ เรือเยี่ยมจุนเรือเก่าเรือโบราณนะคะ เพื่อนๆไปเดินชม ดอกไม้สวยๆงามๆกันนะคะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรออกมานะคะ เป็นโครงการไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็ชุมชนท่องเที่ยวนะคะโอท็อปท่าลานเนาะ วันนี้แดดจ้ามากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ตัดแต่งต้นไม้ทิ้งหมดแล้วเนาะเพราะว่ามันโทรมนะคะเพื่อนๆดอกไม้ก็ไม่มีเลยตอนช่วงนี้ <laughs> รู้สึกว่าจะตัดแต่งสวนใหม่เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ ก็ดูนะคะนกเขา <laughs> ชมนก สองตัวนะคะ นกเขา นกเขาไม่ใช่นกเรา เนี่ยอิจฉานะคะ นกยังมีคู่เลยนะคะ ก็เดินกันต่อแตะกันสองตัว <laughs> ไปโอ้กล้วย <laughs> กล้วยงามนะคะเพื่อนๆ ชมต้นไม้พันไม้สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ทางเข้าร้านอาหารตานึกนะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของบ้านเขานะคะ <laughs> ถ่ายต้นไม้พันไม้นะคะ ตรงทางเข้าหน้าร้านลุงนึกนะคะ ก็ต้นไม้สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเลาะชมต้นไม้พันไม้สวยงามนะคะ ยามเช้ากันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปนะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ แล้วก็เมย์ก็ขอฝากร้านอาหารตานึกนะคะ อยู่ข้างๆอบต.ตำบลกระแชงนะคะ ฝากด้วยนะคะนี่นะคะ ร้านอาหารนะคะ ทางเข้าแล้วก็ร้านกระแชงมอนนะคะ ร้านกระแชงมอนกับร้านอาหารบ้านตานึกนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็อยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ บรรยากาศ สดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะนะคะ เปิดประมาณ 11 โมงเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ร้านอาหารบ้านตานึกนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะคะ ก็มาชมบรรยากาศ ร้านอาหารริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ชมบรรยากาศเนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ Thank you so much my friend for you support my May channel on the time and for you watching keep video my May channel. Thank you. Bye bye.